สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหารถผ่อนสบายๆ แค่เดือนละ สี่พัน บาทต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Mazda สอง เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ห้า ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเก้า ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มเลยนะคะ ส่งเดือนละแค่ สี่พัน บาทค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นรถมือแรกเลยค่ะ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ Mazda สอง เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ห้า ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเก้า ค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นขายถูกสุดๆเลยค่ะ ประวัติดีจัดได้เต็มเลยนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ มือแรกนะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ เขาทำถนน อย่าเพิ่งรำคาญกันก่อนนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ เป็นรถมือแรกสภาพป้ายแดงนะคะ ไมล์แสนนิดๆเองนะคะ เป็นรถไมล์แท้เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถห้าประตูนะคะ สภาพสวยๆต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ผ่อนสบายๆพอๆกับมอเตอร์ไซค์นะคะ เดือนละแค่ สี่พัน บาทเองนะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ สองวันทำการทราบผลเลยค่ะ เอกสารในการเช่าซื้อก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนนะคะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วค่ะ เป็นรถห้าประตูที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องเดิมเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย เบนซินค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ หายากค่ะสภาพนี้ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จัดได้เต็มผ่อนแค่เดือนละ สี่พัน บาทนะคะ ได้รถมือแรกไป มือแรกไปใช้เลยนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยนะ ไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ สภาพเดิมๆเลยค่ะ เดี๋ยวเก็บสีให้อีกทีนึงนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ